ตัวแต่ละคนสไตล์เป็นยังไง สวัสดีค่ะ
Piglet and Twins วันนี้นะคะคือวันนี้เป็นวันว่างของเนยกับแจมนะคะแล้วก็หลายคนน่ะชอบถามบ่อยมากว่า
ใช่
เนยแจมชอบอะไรเหมือนกันไหมกินอะไรแบบเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมีโทรจิตเหมือนกันหรือเปล่าคิดเหมือนกันไหม
วันนี้เราเลยจะพาทุกคนไปดูแบบว่า one day กับฝาแฝดเนยแจม
ใช่ค่ะ1วันกับฝาแฝดนะคะว่าเขาทำอะไรเนยกับแจมบุคลิกก็คล้ายๆกันสไตล์การแต่งตัวมันก็เหมือนจะคล้ายแต่มันก็ไม่ได้คล้าย
นะคะทุกคน มันจะคล้ายแต่ไม่คล้ายใช่ โอเค เดี๋ยวเราจะหยิบให้ดูนะคะว่าวันนี้ item ของเราจะมีอะไรบ้าง
คอนเซปต์ของแจมวันนี้เนี่ยทั้งสไตล์การแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมและกระเป๋าก็คืออยากให้รู้สึกเหมือนเป็นลูกคุณค่ะแบบว่าลูกคุณหนู สไตล์แบบว่าอังกฤษวิจตัน
วิจตัน
แต่ว่าคือ
แต่ก็มีความ street หน่อยๆนะแบบกางเกงยีนอะไร
ใช่แต่ว่าเหมือนแบบ เหมือนเป็นลูกคุณหนูแบบว่ามาในที่ที่แบบเจอสามัญชนเลย
อะไรวะ
แล้วกระเป๋าอันนี้แจมก็ชอบมากแจมจะเป็นคนติดหวานชอบมากชอบระบายชอบฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างเงี้ยกระเป๋า มันก็จะเป็นแนวที่ดูแบบเรียบๆดูไม่ street จ๋าแต่ว่า อันนี้เป็น item แบบว่าสุดฮิตตามกระแสค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะรองเท้าทรง
แมรี่เจนจ้า
แมรี่เจนแล้วก็แบบ detail มันสวยนะแบบแจมชอบความแบบมันดูเรียบแต่ว่าให้ความหรูหรานิดนึงแล้วก็วันนี้ที่เลือกทั้งหมดมันเนี้ยก็คือเป็นแบบ
โอเค
matching กันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ลุคนี้เนาะ วันนี้นะคะลุคของเนย่นะคะ
นี
ขอเขย่งนิดนึง
ขอเขย่งยังไม่ได้ใส่รองเท้า
กางเกงแบบทรงแบบ feel เหมือนกางเกงนอน แต่มันไม่ใช่กางเกงนอน
มีความชิลมีความชิล
ใช่ก็แบบต่างหู
อ๋อนี่ทำผมแบบเรียบหรูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เรียบหรูแต่ใส่ต่างหูแบบ
วันนี้เราก็แต่งตัวแบบว่านัดกันมานิดนึง
มีความสีขาว relate อะไรอย่างงี้ เพราะว่าที่เนยใส่กางเกงอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเนยจะใส่รองเท้าคู่นี้ค่ะ
ไหนดูดิ
ตะดา
อ๋อ
คือแบบมันจะดูมีความ chill มีความ beach แต่ beach ในเมือง อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมแบบว่าคู่กันตะดา
อ๋อกระเป๋าน่ารักดีว่ะ
เป็นไง
ลุคนี้ให้เท่าไหร่กันคะสาวๆ
มีให้ 100 คะแนน
ให้คะแนนคนฝั่งไหนดีคะกด1แจมกด2เนย
ทีนะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่แจมสั่งนะคะ แล้วแจมก็บอกเขาว่าขอแบบเผ็ดๆเลยค่ะ แซ่บ
น่ากลัวมาก อาหารแจมน่ากลัวมากตลอดเวลาแล้วดูอาหารเนย
อาหารเนยแบบ อาหารฝรั่งเด็กน้อยอะ
ไม่แหมเดี๋ยวมันยังมาไม่ครบ
เนยเขาแบบว่ากินเผ็ดไม่ได้
แจมกินเผ็ดเกิน ของเรานะ นี่อีกเมนูหนึ่งของเนยนะคะ กุ้งอะโวคาโดค่ะ อาหารสไตล์เนยค่ะทุกคน
อิ่มแล้วนะคะ แน่นมาก แล้วเดี๋ยว เราจะต้องไป คาเฟ่ร้านกาแฟกันต่อค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย เนยเขาต้องกินกาแฟนะคะกินข้าวเสร็จเขาต้องกินกาแฟค่ะ
ต้องกินกาแฟ
ไป
ร้านที่เราจะไปนะคะ มันอยู่ตรงข้ามอ่ะทุกคน ร้านนี้
มีสาวคาเฟ่อีก
สาวคาเฟ่อีกคนนึงค่ะ สาวเจี๊ยบ
วันนี้สั่งอะไรนะคะ
วันนี้สั่งกาแฟ flat white นะคะ คือสั่งอยู่สองอย่าง ถ้าเป็นกาแฟนมไม่ลาเต้ก็ flat white แล้วคือแบบ เวลาดูเมนูก็เหมือนว่าจะสั่งอย่างอื่น แต่ก็สั่งเหมือนเดิมตลอดเวลาทุกๆร้านเลย
จริง
ก็ไม่เข้าใจตัวเอง
ปกตินะคะ เวลาที่แบบถ่ายรูปอะถ้าสังเกตดีๆก็คือว่าเนยเขาจะไม่ยิ้มเลย เขาจะแบบหน้าคูลๆเลย ส่วนแจมก็คือทำหน้าตึงๆแบบเนยไม่เป็นมันต้องยิ้มไม่รู้ทำไม ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆหนึ่งวันของเรานะคะ มากินข้าว
ถ่ายรูปกินกาแฟ
กินกาแฟ มันก็จะมีแบบความต่างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแจมก็เป็นคนชอบกินเผ็ดเนยกินไม่เผ็ดเลย ส่วนกาแฟค่ะแจมต้องกินกาแฟแบบว่า กาแฟสดใส
เนยชอบกินกาแฟร้อน
เนยเขากินกาแฟร้อนกาแฟจริงจัง
ถึงแม้ว่าอากาศประเทศไทยจะร้อนเนยก็กินกาแฟร้อน
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม ช่อง Piglet and Twin กดไลค์แล้วก็ Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ฝาแฝดไปตะลุยไหนบอกได้นะ <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ